โอ้ โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ยังไม่จมเท่าไหร่ มาแจ๋วเลยครับงานนี้ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม พบกับผมอานนท์โคราแมคโครนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาพบกับรถขุด Caterpillar 320 Next Gen นะครับ แล้วก็คันนี้มาในแบบ New Logo ด้วยนะครับผม โอ้ต้องบอกว่าสิ้นสุดการรอคอยนะครับ สำหรับ Caterpillar โอ้ทุบเลยอะ โอ้โหดจัดครับโหดจัด บี้ทิ้งเลย Caterpillar 320 Next Gen New Logo นะครับ ต้องบอกว่า ช่องผมยังไม่มีโอกาสได้เจอ320 Next Gen ในรูปแบบโลโก้โฉมใหม่เลยนะครับคันนี้ต้องบอกว่าเป็นคันแรกเลย ก่อนหน้านี้ก็พาคุณผู้ชมไปชมแคทที่เป็น New Logo ก็จะเป็น 313 D2GC นะครับแล้วก็ Caterpillar 303.5E New Logo นะครับ โอ้วันนี้พามาลุยงานโคลนครับงานเปียก งานเก็บดินก้นคลอง โอ้ รุ่นใหญ่สายลุยครับ รถยืนโคลนเลยนะครับงานนี้ แต่ว่า ยังไม่จมเท่าไหร่นะครับยังพอยืนได้อยู่ แต่อุปกรณ์สำรองก็มีนะครับมี ท่อนไม้ท่อนใหญ่ๆแล้วก็มีเหล็กชีทพายด้วยนะครับเอาไว้หนุนแทร็ก ในกรณีที่ถ้ารถยืนแล้วมันจมนะครับอันนี้ยังน่าจะยังพอยืนได้อยู่นะครับ นี่นะครับเหล็กชีทพายอันเบ้อเริ่มเลย เอาไว้หนุนแทร็ก สอบถามคุณพี่คนขับก็ว่าคันนี้เอามา ได้หลายเดือนแล้วนะครับ แต่ว่างานนี้รถเอามาลงงานโคลนก็จะเปื้อนๆหน่อยนะครับ <coughs> Caterpillar 320 Next Gen New Logo นะครับ โอ้ อะไรเนาะ6 สูบ 158 แรงม้านะครับคันนี้ ปุ้งกี่ 1.2 คิว ปุ้งกี่ใหญ่ๆ เบิ่มๆ สะใจเลยนะครับ ตักเยอะจุใจแน่นอน นอกจาก 320 Next Gen นะครับ แล้วก็ 320 GC Next Generation นะครับ ก็จะมีตัวที่ออกตามๆกันมาก็จะเป็น 323 นะครับ สำหรับรุ่น 323 ผมเองก็ยังไม่มีโอกาสได้เจอเหมือนกันนะครับ CAT 323 Next Gen New Logo นะครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับ <coughs> แหมชอบเลยครับงานตัก น้ำแบบนี้ อ้าวคลิปนี้ก็เดี๋ยวจัดการทำงานให้แบบ ยาวๆนะครับ ดูกันเพลินๆเลยนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ออกก็นานๆจะเจอรถทีก็เดี๋ยวจัดให้แบบจุใจเลยนะครับ มีคุณผู้ชมทักมาว่าช่วงนี้คลิปสั้นไปหน่อย เอาคลิปนี้ก็มาเจอรถถูกใจผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจัดให้ยาวๆเลยนะครับ โอ้ <coughs> ตักแล้วต้องคอย ไล่น้ำด้วยนะครับ ถ้าไม่เทน้ำออกพอจังหวะเอาดินมาเทแล้ว น้ำมันจะขังอยู่ตรงนี้นะครับ คนขับเขาก็เลยต้องคอยรินน้ำออกก่อนนะครับ เราค่อยสวิงดินไปเท